และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่กองนะฮะถ่ายโปสเตอร์นะฮะของซีรีส์นะฮะเรื่อง ยังไม่มา
ภาพสวยดี
ภาพสวยเพราะว่าคนถ่ายดีนะครับ
คิดว่ามีคนให้ถ่ายกี่รูป
มาได้สองไม่ก็สาม
โอ้10
ก็คือถ่ายจนแบบ
คุณมาครับ
ครับผมมาไวครับ ผมตื่นเต้น นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ใช่ฮะ ยังไงต่อเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ยังไม่แต่งหน้าเลยครับเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะนึง คือตอนนี้ผมหน้าดีขึ้นมากเลยพี่เพราะว่าผมไม่ได้แต่งหน้าเขามาสักพักหนึ่งแล้ว
วันนี้มาทำอะไรพี่
มาถ่ายโปสเตอร์บังเอิญรักครับผมบังเอิญรัก2รอติดตามกันเขาบอกว่าชุดผมแซ่บมาก
อันนี้ชุดอยู่นี่ชุดที่บ้านชุดที่บ้าน นี่นางเอกของเรื่องนะ
ใช่
ผู้หญิงคนเดียว
ประกบกี่คน
แต่ว่าการเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่ได้แปลว่าเราเป็นนางเอกเนาะ ทำไมทำอันนี้ตรงนี้อ่ะพี่ เพราะว่ามันด้วยความเป็นไฮไลท์อ่ะ โหน่งหนูจะไม่ยื่นกว่าเลยค่ะไม่เผื่อเอาไปทำตามจริง
ไม่ใช่อันเนี้ยมันคือแบบสีอ่อนจะเอาอันเนี้ยให้เชื่อมสีเฉดกับสีหน้าก็คือเหมือนแบบไล่จากเฉดอีกทีหนึ่ง จะทำให้แบบว่ามันไม่แบนแบบมันจะทำให้แบบ
เฉดเลยแล้วก็
ไม่ใช่แบบว่าสีเฉดเป็นสีเดียวเข้าใจว่าสีเฉดก็อาจจะต้องมีหลายสีแล้ว
ดูนะคะ
กูว่าพูดมั่วๆแล้วเมื่อกี้
ทำไม ก็กำลังสอยกางเกงอยู่ฮะรู้สึกว่ากางเกงมันยังสั้นไม่พอ นะครับผม มาก นี่ฮะก็ จะเป็น finish look แล้วฮะ นี่ คิดว่าคงไม่สั้นเกินไป กำลังแบบพอดีพอดีในเรื่องจะสั้นกว่านี้อีกไหม เดี๋ยวรอดูกันครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายโปสเตอร์ครับเป็นวันแรก มันก็ถ่ายวันเดียวนะ
เออมันก็ถ่ายวันเดียวปะ
ใช่ ถ่ายวันเดียวครับผม แล้วก็ปรับลุคอะไรแบบนี้ มีเซ็ตผมเซ็ตผมแต่งหน้า เป็นไงผมเฟี้ยวไหม
มันไม่เหมือนนักเรียนอ่ะ
เป็นไง
มันเฟี้ยวเกิน
พวกมึงเหมือนถูกบังคับให้แกล้งอ่ะ
สวัสดีครับ และวันนี้อยู่ในรายการ Untitled นะครับ วันนี้ EP นี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยมาแต่งหน้าแล้วก็อยู่ที่นี่ก็คือยึดเป็นรายการตัวเองเลย
สวัสดีครับไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยนะครับผม ตื่นเต้นนะฮะ ใจมันเต้นรัวๆๆเลย รอเปิดกล้องอยู่เนี่ย กลิ่นอายความหลัง มันคละคลุ้งหอมละมุนชวนให้ฝัน
<laughs>
ตอนนี้ก็ถ่ายไปเรียกว่าเกินครึ่งแล้วนะฮะยังไงก็มีเซอร์ไพรส์มากมายครับผมแต่ที่ตลกคือเมื่อกี้เป็นถ่ายซีนมือแบบจับมือกันอะแล้วผมกับไอ้มาร์คแต่งหน้านานมากเกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเขาเร่งว่ามาร์คกันต้องถ่ายแล้วช่างแต่งหน้าก็เร่ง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 ปรากฏไปถ่าย แต่ง ใช่
จริงๆแล้ว
เดี๋ยวมาต้องแต่งหน้าเพิ่มอีกนะเปลี่ยนลุคเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายเช้า อันนี้ลุคอะไรครับเพิ่งมาทำนี่เป็นลุคแฟชั่น ดูที่มันทำแบบขยันเนาะ
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆไม่มีน้องครับมีแต่พี่ครับ มีความสุขครับ
ให้น้องใหม่แนะนำตัวดีกว่า
สวัสดีครับผมบอสนพนัทนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
รับบทเป็นใครฮะ
รับบทเป็นคีนครับผม
สวัสดีครับผมจ๊อบครับผมรับบทเป็นจ๊อบครับ สวัสดีครับผมชื่อเอสลพลนะครับรับบทเป็นก้อนหินครับ
ครับสวัสดีครับชื่อมีนนะครับรับบทเป็นตุลครับ
ผมก็ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะครับพวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับผมก็ยังไงก็อยากให้ทุกคน support พวกเรานะครับสัญญาว่าพวกเราจะทำให้ซีรีส์ออกมาได้ดีที่สุดนะครับผม
อีกคนนึงก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พี่แฟน
มีดีกว่ามีดีกว่ามีดีกว่ามี
ด้วยกันเขาบอกว่าด้วยกันเลย
ด้วยกันช่วยกัน
ครับก็
สับ
ซีรีส์เรื่องนี้ ผม
กับ พี่ แฟนก็ จะฝาก คนติดตามด้วยนะครับพวกเราตั้งใจ จริงครับ ผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับบังเอิญรักซีซั่น2นะครับเดี๋ยวเจอกันปลายปีนะครับ
และนี่คือบรรยากาศนะคะ การถ่ายโปสเตอร์ของนักแสดงของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ